สวัสดีครับน้องครับมาพบกับพี่เอ๋นะครับพี่เอ๋ We by the Brain นะครับและวันนี้เราจะพูดถึง แปด ประเด็นสำคัญที่ tcas หกสิบสี่ มีการเปลี่ยนแปลงกันนะครับ หลายคนเนี่ยกำลังสับสนอยู่เลยเฮ้ยมันเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างเนี่ยนะครับแต่จริงๆพี่อยากจะบอกว่าเฮ้ยใจเย็นๆเดี๋ยววันนี้พี่มาเล่าให้ฟังนะครับซึ่งทุกๆการเปลี่ยนแปลงน้องจำไว้เลยนะครับมันเป็นโอกาสสำหรับคนที่เข้าใจการเปลี่ยนแปลงนั้นเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันดูดีกว่าว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับเริ่มจากอันที่หนึ่งนะครับก็คือเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องรอบการรับสมัครนั่นเองนะครับเท่าที่เราเคยรู้มาเนี่ยนะครับก็คือ tcas เนี่ยมันมีทั้งหมด ห้า รูปแบบด้วยกันนะครับมันก็ยังคงมี ห้า รูปแบบเหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่ามันจัดเป็น สี่ รอบได้แก่รอบที่หนึ่งนะครับ Portfolio นะครับรอบที่สองนะครับรอบโควต้ารอบที่สามเนี่ยมันเป็นรอบ Admission รูปแบบใหม่เนาะซึ่งมันมาจาก Admission เดิม หนึ่ง และ สอง รวมกันนะครับและแน่นอนครับรอบที่สี่ รอบสุดท้ายแล้วของปีนี้ก็คือรอบรับตรงอิสระนั่นเองการเปลี่ยนแปลงอันที่สองก็คือกำลังพูดถึง Admission รูปแบบใหม่เมื่อกี้ที่มันมีการรวมกันระหว่าง Admission หนึ่ง กับสองนะครับ เขาบอกว่าให้เลือกได้ถึง สิบ อันดับด้วยกันเมื่อมันไม่มี Admission หนึ่ง กับสองแล้วนะครับนั่นหมายความว่า หนึ่ง กับสองเนี่ยจะต้องมารวมกันในอันใหม่นี้นะครับสิบ อันดับสามารถเลือกได้ทั้งเกณฑ์ Admission หนึ่ง แล้วก็เลือกได้ทั้งเกณฑ์ Admission สองนะครับเช่นสมมุติว่าพี่อยากเข้าวิศวะจุฬาใช่ป่ะเราก็รู้อยู่ว่าวิศวะจุฬาเนี่ยมีทั้ง Admission หนึ่ง ก็คือมหาลัยเป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์เองว่าจะเอาวิชาไหนบ้างนะครับแล้วก็มีทั้ง Admission สอง ของวิศวะจุฬาก็คือทปอเป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์ทั่วประเทศใช้เหมือนกันนะครับถ้าจะเข้าวิศวะ พี่ก็อาจจะบอกว่าเฮ้ย อันดับหนึ่งพี่เลือกวิศวะจุฬา Admission หนึ่ง อันดับสองพี่เลือกวิศวะจุฬา Admission สองนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการใช้ทั้ง Admission หนึ่ง กับสองร่วมกันเข้าไปใน สิบ อันดับของเราและแน่นอนนะครับสิบ อันดับเนี่ยไม่จำเป็นต้องเลือกครบก็ได้นะแล้วแต่น้องเลยน้องจะเลือกแค่แปดอันดับหรือสี่อันดับก็ได้นะครับโอเคถัดไปการเปลี่ยนแปลงที่สามนะครับยังคงอยู่ใน Admission รูปแบบใหม่นี้นั่นเองนะครับจะมีการใช้ระบบตัวสำรองเข้ามาช่วยนะครับพูดง่ายๆก็คือเฮ้ยเราจะมีโอกาสติดมากขึ้นนั่นเองนะครับ ระบบตัวสำรองยังไงนะถ้าเราสนใจใน Admission รูปแบบนี้นะครับยื่นไปเลยครับรอบที่สามนะยื่นหนึ่งครั้งมีการประมวลผลสองครั้งประมวลผลครั้งที่หนึ่งเปรี้ยงออกมาสมมุติว่าเราติดแล้วนะครับและเรายังไม่โอเคกับผลนั้นเราสามารถที่จะขอลุ้นผลใหม่ในการประมวลผลครั้งที่สองได้นะครับซึ่งอาจจะได้ผลดีกว่าเดิมก็ได้นะครับถัดไปการเปลี่ยนแปลงอันที่สี่แล้วน้องครับก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับการสละสิทธิ์นั่นเองนะ ใน tcas หกสิบสี่ อนุญาตให้สละสิทธิ์ได้เพียงสองรอบเท่านั้นนะน้องจำไว้เลยนะก็คือรอบ Portfolio นะครับแล้วก็รอบโควต้านั่นเองนะครับรอบ Portfolio เนี่ยอนุญาตให้สองช่วงเวลาด้วยกันนะครับช่วงเวลาที่หนึ่งนะครับก็คือยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับและช่วงเวลาที่สองก็คือวันที่สิบสองถึงวันที่สิบสามพฤษภาคมนั่นเองนะและอีกอันนึงก็คือรอบโควต้ารอบโควต้าอนุญาตให้เพียงช่วงเวลาเดียวถ้าน้องจะสละสิทธิ์นะครับก็คือวันที่สิบสองถึงวันที่สิบสามพฤษภาคมก็คืออยู่ในช่วงโควต้านั้นนั่นเองนะฮะนี่คือการเปลี่ยนแปลงอันดับสี่ ถัดไปการเปลี่ยนแปลงอันดับห้าแล้วน้องครับเราพูดถึงเนื้อหาดีกว่าที่เขาจะออกข้อสอบกันอันนี้ซีเรียสและสำคัญมากๆเลยนะครับ เขาบอกว่าใน tcas หกสี่ เนี่ยนะครับวิชาที่เป็นคณิตและวิทย์เนี่ยจะมีการปรับข้อสอบให้ไปตรงตามหลักสูตรใหม่ เริ่มจาก โอ เน็ต ก่อนเลยนะครับ โอ เน็ต มี สอง วิชาด้วยกันนะครับ ก็คือ โอ เน็ต คณิตและ โอ เน็ต วิทย์ ออกตามหลักสูตรใหม่นะครับ ถัดไปครับพวก GAT PAT ก็ได้แก่ PAT หนึ่ง ความถนัดทางด้านคณิตศาสตร์ออกตามหลักสูตรใหม่ PAT สอง ความถนัดทางด้านวิทยาศาสตร์ก็ออกตามหลักสูตรใหม่นะครับ ปิดท้ายด้วยกลุ่มสุดท้ายแล้วก็คือ เก้า วิชาสามัญนะครับ เก้า วิชาสามัญบอกเลยคณิตศาสตร์หนึ่งวิชาสามัญ ฟิสิกส์วิชาสามัญ เคมีวิชาสามัญ และ ชีววิชาสามัญออกตามหลักสูตรใหม่นะครับ และตัว เก้า วิชาสามัญนี้จะมี สอง ตัวที่หายไปนะครับ ก็คือคณิตศาสตร์สอง แล้วก็วิทยาศาสตร์ทั่วไป สอง ตัวนี้เดิมคือเป็นตัวที่คณะในสายศิลป์เนี่ยเขาจะใช้กันนะครับ หายไปแล้วนะครับ และถ้าเกิดว่าคณะเหล่านั้นยังคงอยากจะใช้อยู่คณิตศาสตร์สอง ให้ไปใช้คณิตศาสตร์ โอ เน็ต แทน วิทยาศาสตร์ทั่วไปของวิชาสามัญให้ไปใช้วิทยาศาสตร์ โอ เน็ต แทนนั่นเองนะครับ ถัดไปเลยดีกว่าไปดูการเปลี่ยนแปลงอันที่หกนะครับ ก็คือใครที่อยากเข้าคณะสัตวแพทย์นะครับ เกณฑ์ของ Admission สอง คณะสัตวแพทย์เนี่ยโดยปกติเป็นอย่างนี้ครับ จี แพค และ โอ เน็ต เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคะแนน GAT PAT ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น GAT และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น PAT สอง น้อง แต่คราวนี้ tcas หกสี่ บอกว่า เฮ้ย อะไรอ่ะ จะเข้าสัตวแพทย์ควรจะมีคณิตศาสตร์เข้าไปจอยด้วยอ่าเขาก็เลยบอกว่าเปลี่ยนเกณฑ์นิดนึงสำหรับคะแนน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น GAT PAT นะครับ GAT ยังคงเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ แต่ PAT สอง ลดเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอ และอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ไปให้ PAT หนึ่ง นะครับ มันก็เลยกลายเป็นเกณฑ์ใหม่นะครับ ก็คือ GAT ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ PAT สอง ยี่สิบ PAT หนึ่ง สิบ นั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่จะเข้าสัตวแพทย์แล้วใช้เกณฑ์ของ Admission สอง อ่านคณิตศาสตร์ด้วยนะครับอ่าถัดไปการเปลี่ยนแปลงที่ เจ็ด เลยเกี่ยวกับช่วงเวลาการรับสมัคร เดิมเนี่ยมี เจ็ด เดือนด้วยกันนะครับ ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ธันวา และไปสิ้นสุดที่มิถุนายนนะครับ ปีนี้นะครับเริ่มมกราไปสิ้นสุดมิถุนาเหมือนเดิมนะแต่พอนับรวมแล้วเหลือ หก เดือน และเริ่มต้นลงทะเบียน tcas หกสี่ ที่วันที่ ห้า มกรานะครับ เพราะนั้นจำให้มั่นนะ อย่าจำผิดวันนะครับ ห้า มกรานะครับ ไปปิดท้ายกันเลยดีกว่าการเปลี่ยนแปลงที่ แปด นะครับ ก็คือ เฮ้ย รอบที่ หนึ่ง และรอบที่ สอง ก็คือรอบ portfolio และรอบโควต้าเดิมเนี่ยนะครับส่วนกลางเป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะรับสมัครในช่วงไหน แต่ปี หกสี่ เขาบอกว่าแต่ละมหาลัยไปกำหนดช่วงเวลาในการรับสมัครเอง เพราะฉะนั้นน้องต้องไปดูว่าคณะและมหาลัยที่น้องอยากเข้าในรอบที่ หนึ่ง และรอบที่สองนะครับ รอบพอร์ตและรอบโควต้าเนี่ยเขารับในช่วงไหนนะครับ แล้วไปให้ถูกช่วงตามนั้นนะครับ เพราะมหาลัยเป็นคนกำหนดเองแล้วนะ และนี่คือ แปด ประเด็นหลักๆ ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับอ้อปิดท้ายอีกนิดนึงเผื่อใครอยากรู้ TGAT ที่เคยบอกบอกมาว่าจะมาอยู่ในปี หกสี่ นี้ ไม่ทันนะครับ ปีนี้ยังไม่มี TGAT นะครับ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่เอ๋มาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าน้องอยากได้สาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง We by the Brain Channel ของเรานะครับ และพบกับพี่เอ๋ได้ใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับน้อง สวัสดีครับ